อรวินดาสกินแคร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่แอมคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชวนคิดชวนคุยค่ะ วันนี้มาพบกันนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์ชัยพันธ์ค่ะ คุณโสพลดิฉันก็รองทองนะคะ ก็วันนี้มีบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ทั้งในทำเนียบแล้วก็นอกทำเนียบเนื่องจากว่า
มาปั๊บดีนะเลี้ยวทันตรงสี่แยก
ไปมาแล้วหรือยังหรือว่าอะไร
เห็นไปแล้วผ่านมาถึงจะตรงโอ้โหไฟแดงปุ๊บปุ๊บปุ๊บดีนะเขาไม่เอาไอ้นั่นมาตั้งไอ้ตู้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้
พี่ตู้เหรอ พี่ตู้ยังไม่มาใช่ไหมพี่ตู้ไม่มานะ
เรา
ผมมา
อ๋อ
พูดถึงพี่ตู้ไปแมปเมื่อไหร่จะขนไปสักที
<laughs>
มา
ทางนี้ทางมาถาวร
คุณว่าไง
ร้านถาวรน่ะ
ไม่ผมเลย
หลานหลวง หลานหลวงใช่ไหม
ไม่เลี้ยวขวา
ผมเลยเลี้ยวซ้ายไงเลี้ยวซ้ายนางเลิ้งอ่ะแล้วก็ตามรถเมล์ไปเลย
มาทาง ผมมาเลี้ยวขวานี่เรียบคลองผมเรียบคลองมาไง
ทะลุออกราชดำเนินเลย
เอาละอ๋อเพราะไม่อยากจะติดไฟแดงราชดำเนินอะไรอย่างนั้นหรอ
ผมมาเรียบคลองมาเร็ว
อ๋อ
ทะลุออกตามรถเมล์ออกราชดำเนิน
กว่า มาผ่านสองวัดอ่ะวัดโสมกับวัดมกุฏ
เออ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 
ก็เขาละรู้สึกจะเยอะนะเที่ยวนี้มีหลายจุดเดินกันมาอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
เราจะไปยังอ่ะ
วันนี้ต้อนรับ
เราจะไปยัง
นะ กำลังเดินอยู่ตรงนี้
เราจะไปยังอ่ะ
ไปอยู่แล้ว
เมื่อไหร่อ่ะ
ผมนัดกับพวกพี่น้องเสียบไว้เขียนแก่งเกินแก่งสุดเต้นจะมากันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
วันนี้เหรอคะ จะมาวันนี้หรือวันไหน
ไม่แน่ใจแต่
กี่แสน
โหประมาณหลายแสนสาหัสอยู่
<laughs> ค่ะ คือวันนี้เป็นการประชุมครม.นัดแรกอย่างเป็นทางการของอุงอิงนะคะ หลังจากที่ก่อนในนี้เธอก็มีการหารือกันนอกรอบ อย่างเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมเพื่อที่จะแก้ไข สถานการณ์น้ำท่วม ก็ตั้งคณะกรรมการอะไรกันไป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของการใช้งบกลางในการมาจ่ายฉุกเฉินช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย วันนี้ก็จะมีรายละเอียดในการประชุมครม.นี่แหละนะคะ
วันนี้วันเข้าสิง
รู้สึกจะ 3,000 ล้าน งวดแรกอนุมัติ
เยียวยาน้ำท่วมใช่ไหมคะ
กิฟจอยนะ
ที่จะของงบกลางวันนี้จากครม.
เอาไปถลุงแทบไม่รู้เท่าไหร่
3,000 ล้านเฉพาะบ้านผมก็หมดแล้ว
โอ้ยก็พี่บ้านเป็นเอเคอร์
หลังเดียวเหรอ
บ้านผมมันเป็นตั้ง
เท่าไหร่
30 ล้านตารางเซนติเมตร
โอ้โหแล้วตกลงคิดเท่าไหร่เซ็นแล้วเท่าไหร่คิดเซ็นเท่าไหร่
มันยิบตารางเซนติเมตรขนาดนั้นเหรอคะพี่
นี่ค่าเสียหายไม่เอาไปตารางบินมันจะหมดเรื่อง
มันยิบเลยนะคะ มันถี่ยิบมากเลยนะคะ
ดินแดงเต็มหมดเลยอ่ะ
คือเราจะเห็นสภาพไอ้ดินเนี่ยหลังน้ำลดบางที่เป็นเมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นจึงอธิบายที่ผมเคยพูดว่าเขื่อนที่ว่าจะไปกักน้ำมันไม่มีทาง ผมท้าเลยบนหน้าเขื่อนคุณลองเอาสายดิ่งเอาไม้อะไรไปวัดก็ได้มันมีแต่ตะกอนทรายอยู่ไม่รู้กี่ร้อยแต่เวลาอ้างนะน้ำเก็บได้ที่เท่านั้นนี้ไม่จริงละ
ค่ะ
ไม่จริง
น้ำมันเก็บได้ข้างบนเท่านั้นเอง
ก็จริงเขารู้กันทั้งหมดทั้งนั้นแหละ มีแต่เจ้าที่รับไม่ยอมรับ
ใช่
แล้วมีพวกหน้าโง่
แล้วก็อยากจะสร้างเขื่อน
แล้วก็มีพวกหน้าโง่ที่เชื่ออยู่
แล้วก็ดูตะกอนที่เห็นนะ4 วันเองนะดูตะกอนมันมาขนาดนั้นนะ
เออ
ค่ะ
คือน้ำเนี่ยที่มันมาเนี่ยนะไม่ว่าที่ไหนแม่น้ำปิงวังยมน่านเนี่ยมันก็มาพร้อมกับตะกอนทั้งทรายทั้งดิน เนี่ยแล้วมันก็ไปอยู่ที่หน้าเขื่อนเพราะนั้นมันจึงรับน้ำไม่ได้เท่าไหร่
นั่นแหละ นั้น ก็ใช่ไง
แล้วมันก็พยายามจะสร้างเพราะอะไรเพราะว่ามันรับประทานกันทุกที่
ก็ใช่ไง ก็แม่น้ำวังเนี่ยที่ลำปางเนี่ย ก็เหมือนแม่น้ำเนรัญชราในอินเดีย ที่ไม่ได้ทรายไม่มีน้ำเลยไม่ได้หยดเดียว
เป็นไงแล้วเขามีเขื่อนไหม
ไม่มี ไม่มี
ไม่เขามากั้นข้างหน้านี่ไง
เขาไม่ไอ้ที่จริงบอกให้ทำเป็นท้องช้าง เป็นช่วงๆใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
ขุดเป็นหลุมๆลึกๆใช่ไหม
นั่นแหละหลักนะขุดลงไป
แล้วก็มันน้ำกักไว้ใช่ไหม
แล้วก็ทำฝายเล็กๆเป็นขั้นๆไป
เดี๋ยวทำฝายขอร้องเดี๋ยวเมียเลียงหินรวย
<chuckles> เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
เดี๋ยวเมียเลียงหิน
ฝายนี้ที่นี้คือชาวบ้านเขาทำ ฝายไม้ที่เขาทำเนี่ย
เดี๋ยวเมียเลียงหินก็ไปจะเป็นเจ้ากิจการอีก
มันสามารถที่จะขยับได้แล้วปล่อยให้ทรายเข้าไปได้แล้วพอฝายพังชาวบ้านก็มาตอกเองเขาเลี้ยงผีฝาย
เดี๋ยวเมียเลียงหินไปจัดการบอกทำอย่างนี้ไม่ดี
เออ
ฉันมีประสบก
มันก็จะให้เป็นหินนำมา
เขามีความ
ารณ์
ลงถูกต้อง
เชี่ยวชาญเหรอ
ฉันจะทำให้รอคดีปปชไปเกือบตายห่าอะไร
ผมเนี่ยทำวิจัยเรื่องนี้มาทำไมชาวบ้านก็ถึงต้องมาทำตีฝายกันทุกปีเพราะว่าเขาจะมาเจอกันแล้วก็มาเลี้ยงผีฝายได้กินได้อะไรกันมันพังนี่เป็นเรื่องธรรมดาเข้าใจไหมเมื่อมันพังมันก็ระบายทรายออกไปเขาก็มาตอกไอ้ที่มันพังเอามากันเดินกันเป็น10 กิโลเลยนะทางเหนือ
คุณไปคุยปรึกษาคุณนายฝาย
เอาไม้มา ฝายเลี้ยงหินเนี่ยนะ
เมียเลียงหินเนี่ย คุณนายเมียเลียงหินเนี่ยเขาทำเก่ง
แล้วชอบไปทำเป็นคอนกรีตเป็นอะไรเนี่ยมันตายตัวมันแข็ง
เรื่องฝาย
คุณไปดูที่ลีอ่ะแม่น้ำลีทำฝายไม่รู้กี่ตัวพอน้ำมานะ <laughs> ฝายโดเดมันแหวกออกข้างหมดอ่ะ คือนี่คือเทคโนโลยี
ไปปรึกษาคุณนายฝายเลียงหินไปดู
อืม อืมอืม
คุณนายเขาเก่ง
เห็นแล้วก็น่าเศร้าเนี่ยมัน
ค่ะค่ะ
แล้วเราจะไปพิษณุโลกไม่เป็นยังไงหรือคุยกันมาแล้ว
ฮะ
เรื่องพิษณุโลกจะได้เล่าให้ฟังว่า
เรื่องอะไร เลือกตั้งเหรอ
ข้างหลังมันซับซ้อนยังไง
เลือกตั้งเขาอ้างว่าชาวบ้านเขากลับบ้าน
มันไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมไม่มีเลือกตั้งนอกเขตก็เลยทำให้คะแนน
ใช่ไหมกลับบ้าน
voter ที่เป็นกลุ่มของเขาเนี่ยมันหายไปอะไรอย่างนั้น
วันนี้
จริงๆจริงๆแล้วเขาคะแนนที่ว่าเขาชนะเนี่ยเขาโอกาสเขาสูง
นะ วันที่วันเข้าสิงที่ครม.เนี่ย เขาก็อยากพิจารณา ยุบสภา
ฮะ
เลือกตั้งใหม่เลยเพราะว่า
อะ
พรรค ปิยธนาเท้งเนี่ย
นะ
กำลังเสียท่าไงกำลังอ่อนระทวย
เหรอ
ใช่
เหรอ
ยุบสภาเลย
ท่านได้กำไรได้อยู่แล้ว
แล้วทักษิณควบรวมพรรคอื่นเลย แล้วมาเป็นพรรคสองพรรคเลยสู้กัน
อะไรมันปรับปรับอะไรขนาดนั้นคะ
เซ็งให้หมด เซ็งให้หมดเลยใช่ไหมคราวที่แล้วเขาทำแบบนี้ไง
เรื่อง ก็เหมือนกันเซ้งพรรค
ไปเซ็งความหวังใหม่เซ็งนู่นเซ็งนี่มา
เซ้งพรรควังความใหม่มา300 ล้านไง
นี่เขาก็เซ็งประชาธิปัตย์ไปแล้วเซ็งพลังประชารัฐไปแล้ว
อืม
นี่ใช่
นะพรรคคุณหญิงหน่อยก็โดนหมด
ค่ะ
เซ้งหมดแล้ว
เซ็งหมดแล้ว
เหรอคะ
มาสู้กับพรรคประชาชน
เหรอคะ
นะ
จริงๆแล้วเที่ยวนี้ประชาชนเนี่ยเขาชนะถ้าตามโพลก็ไม่ผิดหรอก แต่ความหมั่นไส้ของผู้คนเนี่ยเขาก็เลยใช้ราชบุรีโมเดลเอาไปทุกคนทุกกลุ่มสีเหลืองสีแดงอะไรไม่สนใจ มันมีสองขั้วใช่ไหมเทให้ตรงนี้หมดเลยแล้วก็เอาเรื่องสำคัญเรื่องอะไรไหมเรื่องที่หมิ่นสถาบันตั้งแต่เรื่องประเทศเขาเอาคลิปไปเลย
อืม
และไอ้พวกเนี้ยไปหนุนไง และที่สำคัญที่ทำให้เสียคะแนนคือใครไหมเอาปิยบุตรลงเอาธนาธรลงช่อลง
อืม
ก็เบียบ
พอไอ้พวกนี้ลงไปปั๊บเขาพูดเรื่องสถาบันมันชัดเจนเลยไงว่าไอ้เนี้ย
ปี ชิบหายเลยชิบหายความชิบหายบังเกิดเลยล่ะ
ชิบหายเพราะสามคนที่บอก จริงๆ
บอกแล้วปิยธนาเท้งไง
คือถ้าจะพังพวกนั้นเนี่ยหมออ๋องอะไรยังพอใช่ไหม
อืม
หาเสียงกันได้
อ๋องก็ป๋องเบียร์อย่างเดียว
พอเอาไอ้สองสามตัวนี้ลงไปนึกว่าจะไปได้เสียงเปล่าเลย
อ๋องเขาเอาแขนเท้าเคาน์เตอร์อย่างนี้
อืม
มือขวาถือกระป๋องเบียร์มือซ้ายถือเคาน์เตอร์เอียงยกขาค่อยข้างหนึ่งแล้วก็จิบอย่างนี้ ท่าทีเขา
อาๆ
แล้วดันทะลึ่งไปพูดเรื่องไม่ใช่เรื่องมงพม่าเขาเลยบอกนี่มันแผ่นดินพระนเรศวรมึงจะปล่อยให้มา เอาพม่ามาเป็นโอ้โหซวยไปเลยไอ้พูดไม่รู้กาลเทศะ
ก็พวกนี้เขาไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเรียนรู้ประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าไปหาเสียงมึงจะไปหาเสียงเรื่องอะไร
พวกนี้ไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์
ทะลึ่งไปพูดเรื่องนโยบายเรื่อง
พวกนี้พม่ากับชาติมาเกิดเข้าใจป่ะ
ค่ะๆ <chuckles> เออๆค่ะค่ะ
นะ
ค่ะก็ส่วนบรรยากาศของครมวันนี้นะคะ
วันนั้นก็เมื่อวานนี้ไงที่บุเรงนองกับชาติมาเกิดแล้วก็สลับตัวกับ ลูกของคนไทยอ่ะ ที่โรงพยาบาลที่
ที่สมุทรสาครน่ะเหรอกระทุ่มแบนอะนะ
นั่นน่ะ
อะฮะ
นั่นพระเจ้าบุเรงนองกับชาติมาเกิด
ฮะเหรอ บุเรงนองไปเกิดที่มหาชัยโอ้โหเราต้องไปดูหน่อย
เขาสลับตัวกลับมาแล้วเขาเอาไปแล้ว
อาๆ
ยังดีนะที่เขาไม่เอาไปข้ามพม่าไปแล้วนะไม่
ใช่ไหมใช่ไหม
งั้นมันนี้หลายล้านไปตามตัวมา
ค่ะค่ะ
บุเรงนอง มาเกิดมหาชัย
<chuckles> ค่ะ
เอา
เรื่องน่ายินดีนะ
เดี๋ยวรอแซบุญกี้มาเกิดใหม่
ค่ะก็
ส่วนสุกี้พนายกองมาเกิดบุรีรัมย์เยอะพวก
ส่วน อ๋อเหรอๆๆ
สุกี้พนายกองอ่ะเกิดบุรีรัมย์นู่น
<chuckles> เออ <chuckles>
แล้วทั้งเขมรไม่กลับมาเกิดมั้งเหรอ
นะ ไหน ก็ทำไมไม่ใช่มันก็นี่ไงที่หันช้างเข้าเมืองนี่ไง ฮะ สุกี้พนายกรมาเกิดบุรีรัมย์
อืม
แต่
นะ
คนที่คับคล้ายคลับคานี่ที่มันจะยกเกาะกูดเลยเขาเนี่ยมันก็กลับชาติแบบเขมรมันเกิดนะไอเนี่ยมันเคยถูกตัดหัว
ที่พระร่วงสาบจำไม่ได้เหรอ
ที่ตัดหัวแล้วเอาเลือดล้างตีนไอเนี่ยมันกลับมาเกิด
อ่านั่นนั่น
ไอเนี่ยมันกลับมาเกิดนี่แหละ
นั่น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 
คุณรู้ไหม
แวกแวกแวกพี่แวก
ไอแวก
อ๋
พี่แวกพี่แวก
แวกพวกนี้ร้องแวกแวก
อ
พี่แวกพี่แวก
แวกเนี่ย
พี่แวก
อ๋อ
เนี่ยมันกลับมาเกิดเป็นไอเนี่ย
อ่า
ไอที่หายนะทุกวันนี้แหละ
ค่ะ
อ่าพี่แวกพี่แวก
ไอตัวเนี้ย
ค่ะค่ะ
มันถึงฝักใฝ่กับเขมรจังเลย
อ่าพี่แวก
ค่ะส่วนมาสรุปสถานการณ์น้ำหน่อยนะคะ อย่างเมื่อเช้านี้ที่ เห็นภาพข่าวกันไปก็คือที่ ที่หอพักที่พะเยาหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าน้ำป่าแล้วก็มัน
ไม่น่าเชื่อนะ
ไหลหลากถล่มเข้าหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนหอพักที่หน้ามหาวิทยาลัยพะเยาตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่านมานะคะ
คุณดู
ก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนทรัพย์สินของชาวบ้าน ทีนี้มันมีประชาชนแล้วก็อย่างภาพที่เห็นเนี่ยค่ะทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ของนักศึกษาอะไรก็โดนดินโคลนพัดถลายกระจัดกระจายกันนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องให้ความช่วยเหลือนักศึกษาคือมันจะมีหอพักบางอันที่บอกว่าพอไฟดับอะแล้วคีย์การ์ดใช้ไม่ได้บางคนก็เลยแบบติดอยู่ในหอพักอะไรอย่างเงี้ยนะที่ภาพที่เผยแพร่ออกมานะคะแล้วก็มีรายงานว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำป่าทะลักลงลำห้วยล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนที่หน้ามหาวิทยาลัยพะเยาแบบฉับพลันแบบนี้ส่วนหนึ่งคาดว่าได้รับผลกระทบมาจากโครงการก่อสร้างทางรถไฟเด่นชัยเชียงรายซึ่งมีการปิดกั้นทางน้ำรวมทั้งอ่างเก็บน้ำพังทำให้มวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่
นี่ ถามว่าที่ดินแถวนั้นเป็นของใคร
อืม
ไปถามก่อนว่าที่ดินนี้เป็นของใคร
เป็นของใครอ่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นป่านะ
ค่ะ
อืม
หน้าสถานีรถไฟไอ้หน้าอะไรนะ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยเนี่ย
พะเยา
บุญชูตรีทองไว้ก็เป็นคนสร้างไว้
อ่า
ทางหน้าเป็นป่า
เขาก็
แต่ตอนหลังนี่ถามว่า
ทางป่าหมดแล้ว
มีใครไปบุกรุกไหม
อ๋อ
อืม
ทั้งหมดนี่นะ
อ๋อ
ที่ความซวยมาหานี่นะไปถางป่าไปยึดครองพื้นที่
แล้ว
ไปถามดูซิว่าใครมีโฉนดยังไงไปดูซิ
แล้วที่เยอรมันนะมี
อ๋อ
เด็กรุ่นหลานนู่นน่ะมาทำเขาเป็นวิศวะสิ่งแวดล้อมเขาเคยมาทำ research กับผมที่เชียงใหม่เขากลับไปทำงานที่เวลาเขาจะสร้างถนนหรือรถไฟทางเขาใช้เวลาเป็นปีนะแล้วเดินเท้านะเพื่อสำรวจว่ามันมีอะไรอยู่นั่นปรากฏว่าไปเจอไอ้พวกกบเขียดเลยนะ เขาทำสะพานลอยข้ามไป500 เมตรเป็นกิโลเลยเพื่อให้ไอ้ที่เขาอยู่เนี่ยไม่กระทบกระเทือน
เป็นที่จับกบสิ
ก็ปล่อยไงก็ปล่อยแล้วของเราเนี่ยไปถึงยังเก่งเอาท่อไปวาง
มาอยู่เมืองไทยได้ไงปลาคางดำยังไม่รอดเลยจับกินหมด กบมันจะไปเหลืออะไรวะโธ่
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรถไฟต้องดูระบบทางระบายน้ำดูเลยไม่ใช่อยู่ๆกูก็ถมเลย
ของดี ของเขามีหมดนะสายเอเชียที่น้ำท่วมทุกวันนี้ก็สายเอเชียนี่แหละ
อืมๆๆ
เออนั่นแหละ
กรุงเทพนครสวรรค์นี่แหละ
เออ
เนี่ย
ค่ะ
สายเอเชียทีนี้ไปดูที่พะเยาเนี่ยไปดูว่าที่ดินที่หน้ามหาวิทยาลัยที่สร้างหอพักสร้างอะไร
ค่ะ
เป็นของใคร
นักศึกษาอะไรเป็นของใคร
อ๋อ
ใครไปบุกรุกเมื่อก่อนเป็นป่า
เหรอ
ไปดูซิ
เขาขับรถผ่านมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาจำได้แม่น
ว่าเป็นการบุกรุกป่าหรือเปล่า เป็นการบุกรุกป่าเปล่าถามดูซิ
อ๋อแล้วมันก็เลยทำให้นี่แหละพอถึง
นี่แหละ
น้ำละน้ำมันก็แบบไม่มีอะไรซับน้ำ
มันไม่มีที่เก็บน้ำไม่มี
ใช
เลย
ที่ชะล่อน้ำ
ค่ะๆๆ
ก็ไปปลูกไปเปิดกันแล้วเนี่ยที่ถามว่าเป็นที่ของใคร มีโฉนดมาได้อย่างไร
แต่มาอย่างแรงมากเลยนะ
ใช่
รถถึงได้ขนาดนี้คือมันพัดขนาดรถขี่กันน่ะ
ใช่
น้ำมาจากไหนอ่ะก็น้ำกว้างก็ลดลงไปแล้วอ่ะ
มันมาจากน้ำป่าน้ำหลาก
เนี่ย
อืมๆ
อยู่ๆไม่มีปี่มีขลุ่ยที่พะเยา
ก็ ส่วนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชนะคะก็สรุปภาพรวมของ ปริมาณน้ำฝนแล้วก็เรื่องของการพยากรณ์อากาศด้วยนะมีการคาดการณ์ว่า 21-22 กันยายนนี้พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบนขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะคะก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งนะคะก็ให้ระมัดระวังที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ค่ะโดย ส่วนสถานการณ์น้ำโขงนะคะมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นในช่วง 12-18 กันยายนนี้คือต้องบอกว่า หนองคายนครพนมมุกดาหารอุบลตอนนี้เนี่ยยังไม่ใช่น้ำจากเชียงรายนะยังไม่ใช่น้ำเหนือนะยังเป็นน้ำโขงอยู่คือน้ำจากเชียงรายที่บอกจะไปลงโขงเนี่ยกำลังเดินทางนะคะแต่ว่าที่เอ่อล้นอยู่ตอนนี้คือปริมาณน้ำโขง
มันอืด
นะคะ นะ
มันอืดทำให้ไหลลงช้าไง
ใช่
อ๋อน้ำมันแทนที่มันจะไหลไปใช่ไหม
น้ำมันอืดไปเจอน้ำอืดมันก็เต็มสิใช่ไหม
มัน ค่ะ ค่ะค่ะใช่ก็ หนองคายนะคะที่บริเวณสถานีหนองคายอำเภอเมืองหนองคายแล้วก็ที่จังหวัดบึงกาฬ ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณ 3.5 ถึง 3.9 เมตรคาดว่าระดับน้ำจะมีแนวโน้มสูงกว่าตลิ่ง 1.5 ถึง 2.5 เมตรในช่วงวันที่ 13 ถึง 16 กันยายนนี้ก็ให้เฝ้าระวังด้วยนะคะนี่คือสถานการณ์น้ำ
นี่ คือเราเห็นน้ำท่วมอย่างนี้นะเราควรจะดีใจ
ทำไมคะ
ว่าโลกนี้ยังอยู่
เหรอคะ
โลกนี้ยังอยู่
ค่ะค่ะ
ยังมีน้ำให้เรา
โลกนี้ยังอยู่
อ๋อ
มีน้ำให้เรานะ
น้ำหล่อเลี้ยงชีวิต
ก็น้ำใน น้ำท่วมดูไบน้ำท่วมซาอุดิอาระเบียมีไหนในทะเลทรายคิดดูสิอ่ะ
อ่า
เออเออ
คิดดู
ในอิรักอ่ะ
เออ
ในประเทศไทย
เออ
ทะเลทราย
น้ำท่วมอย่างนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ก็สนามบินดูไบตอนนั้นใช่ไหมสนาม
ตอนนี้ยุโรปก็
ใช่
บินที่ดูไบที่เคยน้ำท่วมอ่ะ
ท่วมใช่ ตอนนี้ยุโรปก็น้ำท่วมอยู่
แถวยุโรปตะวันออกนี่หนักอยู่นะคะ
ใช่ ใช่
แคลิฟอร์เนียกับไฟไหม้แรงจัด
โปแลนด์เช็ก อืม
เออ
โอ้โหล่อกันเละเลย
ทำบาปเยอะไง
ไม่รู้กี่
เกี่ยวไหม
เป็นแสนแสนเอเกอร์
เออ
ไฟไหม้แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียไฟไหม้ประจำปี
เหรอ
ไหม้ทุกปีอ่ะ
ไม่ป่าเป็นประจำอะเนาะเหมือนเราต้องอ่านข่าว
ประจำทุกปีทุกปี
มองดู
ไฟป่า
เหมือนไฟเหมือนไอ้ PM
ม งว่าไงไหมมง
2.5
บอกว่าอาจารย์ไปบอกให้เขามาจ้างผมไปดับไฟเถอะทำไมป่ะ ไม่ย่างหรอกมันบอกพอไฟมาตรงนี้ใช่ไหมเอาระเบิดนาปาล์มลงดาวเลยให้มันไหม้ซะก่อน หา5 กิโลเผามันก่อน
เขาเรียกไฟ เขาเรียกไฟเบรกเกอร์
เขาเรียกชิงเผา
เขาเรียกไฟเบรกเกอร์
เออคือ
ไฟ
อืม
มันไม่มีทางหรอกเอาน้ำกระจอยไปใส่ไฟ
เบรกเกอร์ แต่ว่า
คือมันต้องทิ้งเลย5 โล10 โลนะแล้วตัดเป็นถนนเลย
แต่ถ้ามันมีที่กระสมกระแสลมแรงมันมีสะเก็ดไฟบินข้ามไปได้
ไม่แต่มันต้องกว้างไงต้องเป็นกิโลเลยอย่างเงี้ย
มันถึงกิโลมันดินไปถึงได้มันใบไม้มันร่อนไปร่อนมามันถึงได้คือมันเวรกรรมมันเยอะประเทศนี้มันยังไงก็ต้องโดนอยู่แล้วแหละ
โอ้โหมันเป็นแสนไร่นะไม่ใช่น้อย
ก็เหมือนบ้านเรานี่แหละนะ
เหรอ
เวรกรรมมันเยอะไง
ตัดไม้กันแหลกลาน
พอไม่ใช่ตัวพ่อมาก็สึนามิมา ตัวน้องสาวมาก็น้ำท่วมปี 54
น้ำท่วมใหญ่ใช่ใช่
ปีหลานมาก็นี่เลยเนี่ยหายนะเกิดนี่เลย
โอ้โหทั้งน้ำท่วมทั้งไฟไหม้และตายมากที่สุดนะสถิติไม่เคยมีคนเสียชีวิตจากอุทกภัยมากมายขนาด
หนีไม่ทันไงคนแก่ใครจะไปรู้ได้ไงเพื่อนผมไม่ได้เพื่อนไป3
ใช่ เด็ก
ตัวเพื่อนผมไม่ได้เสื้อไป3 ตัวเอง
เหรอ
แล้วตอนนี้ทำไงตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะคะไปอยู่ที่ศูนย์
ฮะ ตอนนี้มันนอนพักโรงแรม
คุณจำได้ไหมที่อุตรดิตถ์อ่ะบ้านแม่ยายคุณ
เหรอคะ
อ่า
ที่ไอ้ที่น้ำปาดนั่นแหละ
อ่า
ที่ภูเขามันถล่มอ่ะตอนนั้นตายเยอะแยะเลย
อ่า น้ำตกแม่พูล
โอ้แล้วคนเขาพูดกันมากเลยว่าทำไมถึงปล่อยอย่างนี้ไม่เอาต่อจากนี้ประเทศไทยสำรวจหมดเลย
น้ำตกแม่พูล
ให้ตรงไหนดินจะถล่มเราจะไม่ให้มีแบบนี้อีก
คุณไปนั่งกิน
กี่สิบปีมาแล้ว กี่สิบปีมาเนี่ย
คุณ กินไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอลับแลนะคุณจะคราบบนเสาเลยนะ เสาเนี่ย
ถ้ำน้ำอะเหรอคะ
คราบน้ำในเสา
เหรอคะ
เหมือนกับที่แจ้งวัฒนะเนี่ยเราเห็นคราบน้ำที่บนรอยรั้วเนี่ยมันท่วมมานะ
อืม
แล้วมันก็ยังอยู่อย่างนั้น
มันอยู่นั่นน่ะ
อืม
ว่าระดับน้ำลึกขนาดไหนเขาไปวัดดูนะ
เหรอ
เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั้นน้ำอยู่ข้างบนนู่น
เหรอโหหนักมาก
ใช่
แล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกเนี่ยแม่สายก็เหมือนกันใครดูกันแล้วกัน
อืมอืม
สายลมจอยเกิดทุกปีอยู่แล้ว
แต่ปีนี้มันหนัก
แต่ปีนี้มันหนักหนา
มันเป็นปีนี้มันต่ำ
ปีนี้มันมาเยอะ ค่ะค่ะ
มันต่ำสายลมจอยมันต่ำติดกับแม่น้ำเลย
เดี๋ยวเราไปนั่งกินจำได้ไหมร้านอาหารริ
ใช่
มน้ำ
ใช่
<laughs> ดีนะ
อืม
ฉะนั้น
แกเสียชีวิตไปแล้วเจ้าของ
โคลนอยู่บนชั้น3นู่น
คนก็มีแต่จับ
โคลนก็อยู่บนชั้น3มันนะแต่ว่าบ้านเขาเนี่ย เป็นประการที่ไม่ให้น้ำไปกระแทก ทางไปที่บ้านที่เหลืออยู่ ชั้นบ้านเขารับกรรมไปเต็มที่แต่ไปบ้านเขาเป็นอาคารคอนกรีต
เป็นคอนกรีตใช่
ชั้น 3มีแต่โคลนเนี่ย
อา
ให้ดูสิ
โอ้โฮ
แล้วข้างในเนี่ยโอ้โหสูงเป็นภูเขาเหล่ากาบางคนนั่งน้ำตาตก
ค่ะ
ไม่รู้จะไปกลัวยังไงก็หวังอย่างเดียวก็ที่บอกแล้วฮะ
จะไปโกย ถ้ามันยิ่งแห้งยิ่งตายเลย
หน่ วยทหารพัฒนาหน่วยอะไรไม่ใช่ต้องรีบเข้าไปตอนนี้
ถ้าไม่แห้งเรื่องไปกันใหญ่เลยนะ
แข็งเป๊กเลย
แล้วตอนนี้ทำไง พอมันแห้งใช่ไหม รถวิ่งพวกฝุ่นแดงมาขึ้น
อืม อืม
ต้องรอฝนมันช้าคุณต้องโกยให้มันโกยที่มันหนักไปก่อน
ไปกองไว้ข้างนอกใช่
เราทิ้งก่อนทิ้งเก่าทิ้งก่อนแล้วก็ให้น้ำฝนมาชะไอ้ที่มันตกค้างเป็นฝุ่นที่เหลือน่ะ
อืม
ให้มันหายไป ไม่งั้นฝุ่นแดงทั้งเมือง
ค่ะ
แล้วตอนนี้ปัญหาก็คือน้ำประปาเขาไม่มี จะเอาน้ำที่ไหนไปล้างพื้น เห็นไหมประปามันไหลที่ไหนล่ะ พังนี่คือเราไม่ได้เตรียมเรื่องอุบัติภัยแบบนี้ไว้เนี่ยนะสำคัญมากบ้านเมือง
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเขามีการตั้งคณะกรรมการนี่แล้วไงอำนวยการบริหารสถานการณ์อุทกภัย
มันมีเขาเรียกเป็น เขาเรียกเป็นการ เขาเรียกกรรมการดูแลเหตุกาลีบ้านกาลีเมือง
<chuckles> คอส
เขาเลยตั้งกันอย่างนี้
คอส
ทุกรัฐบาลมาเห็นไหม
ไม่ใช
มีปัญหาก็ตั้งคณะกรรมการ
่ อันนี้ไอ้สปช.ศูนย์เปล่าชัวร์
อะไรนะ ศูนย์เปล่า <laughs> ศูนย์เปล่าอย่างงี้เหรอ
ศูนย์เปล่าชัวร์
อ๋อ
แน่นอนแน่นอน 3,000 ล้านนี่เหรอ
แล้วคอสเนี่ยคณะกรรมการอำนวยการ
สปช.
และบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มเนี่ยคอสเนี่ย โอ้ที่เมื่อวานนี้ประชุมกันนัดแรกไปแล้วนะคะก็เบื้องต้นเนี่ย มีการจะต้องมีการแบบตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาอีกยุบยับอ่ะอีก2ชุดอ่ะที่เขาจะตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะแล้วก็เบื้องต้นกรอบในการเยียวยานายกบอกว่ากรอบในการเยียวยาบ้านเรือนที่เสียหายถ้าเป็นเสียหายทั้งหลังเนี่ยนะคะเขาจะยึดกรอบเดิมคือ 230,000 บาท สำหรับบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลัง
บ้า 230,000ทำได้แค่ห้องส้วม
หมดเป็นล้านได้200,000
ก็ต้องถามเขาว่าเงิน 200,000 เขาทำอะไรได้บ้างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ทำแค่ห้องส้วม เขาใช้เดือน
200,000 นี่
5 ล้าน
แค่นาฬิกาแค่
200,000 ยังไม่ได้นาฬิกาเขาเลยมั้ง
กิฟต์ ติดผมก็เข้าไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ก็นี่บ้านเรือน
200,000ทำได้แค่ห้องส้วมอย่างเดียว
บ้านทั้งหลังก็ให้ไป 200,000 นะคะแล้วก็ นอกจากนี้เรื่องของค่าน้ำค่าไฟเนี่ยค่ะก็เห็นว่า ในเดือนกันยาคือเป็นเดือนที่ประสบภัยเนี่ยนะคะก็จะให้ค่าน้ำค่าไฟฟรีอะไรอย่างนี้
3 เดือนไปเลยมันจะไปกี่ตังค์ของแม่สายอย่างเดียว
แล้วก็
ให้เดือนเดียว
เรื่องการจัดการเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะก็ให้กระทรวงศึกษาธิการไปดู เรื่องของทีม Fix It Center ก็คืออาชีวะจิตอาสาเนี่ยแหละค่ะ หลายจังหวัดก็ให้มาระดมช่วยกัน
มัน กาลีบ้านกาลีเมืองอ่ะ
<chuckles>
คึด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 
ส่วน ค่ะส่วนวันนี้คงจะมีการเสนอครม.นะคะ
คึด
เพื่อขอใช้งบกลางเงินสำรองจ่ายฉุกเฉิน วงเงิน 3,045 ล้านบาท
ไอ้นี่แหละ 3,000 นี่นะเฉพาะที่ผมก็30
3,000 ล้าน
ล้านตารางเซนติเมตรนี่ก็ไม่พอแล้ว
ไม่มันลงไปถึงจริงๆนะประมาณถึงพันหรือเปล่าไม่รู้
ฮะ
คุณจำได้ไหมที่ตอนนี้ไอ้นายกอบจที่ปทุมธานีอ่ะ คดียังคาอยู่เรื่องอะไร
ถุงยังชีพอะเหรอ
แจกถุงยังชีพ
มันเป็นโอกาสสร้างตัวของบางคนอะไรอย่างนั้น
แล้วมันแล้วหลายที่นะที่จะเจอแบบนี้
งานนี้ รวย
อืม
รวยยังไงหัวคิวเยอะ
อืม
ค่ะ
เนื่องด้วยเป็นความจำเป็นแล้วจะเป็นไม่มีเวลาที่ประมูลนะต้องจัดซื้อในพิธี
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
พิเศษ
อ๋อเพราะมัน
ซื้อในพิธีพิเศษ
เขาถือใช้วิธีฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
เอาหลานเมียหลานน้องเมียน้องเมียมา
จ้างวิธีฉุกเฉินเอามาเลย
น้องเมียมาเลยน้องเมียมา
ใครส่งอะไรข้าวเครื่องก็ข้าวเก่าๆเน่าๆมีไอ้ยาสีฟัน
เออ
เขาเรียกข้าวภูมิธรรม
แปรงสีฟันหน่อย ใส่ถุง แล้วก็กล่องอะไรต่ออะไรไม่ยัดให้มันดูถุงใหญ่ๆหน่อย
เขาเรียกข้าวภูมิธรรม
เออ
<chuckles> เออ
น่าเอามาแจกนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ข้าวภูมิธรรม
ส่วนหลักเกณฑ์การจ่ายเงินการเยียวยาอะไรยังไง เดี๋ยวรอการประชุมครม.วันนี้นะคะ ว่าจะขอหลักเกณฑ์อะไรต่างๆยังไง
ไม่มี นี่เลยก็บอกว่านี่ให้มาดามอุ้งเนี่ย จัดเลยรับโทรศัพท์ไปนั่นซับน้ำตา
ระดมทุนน่ะเหรอ
นั่งหน้าสลอนนะถ้าเอาพวกไอ้ครม.พวกกินแก่ทั้งหลายแหละไปนั่งดูนะ
เอา ยังไม่พอเหรอพ่อได้ไปทีแล้วจัดงานต้องขอบคุณกันนะที่เนชั่นเขาจัดอะ ทำให้แบบโอ้เป็นพยานหลักฐานอย่างดีเลยที่เขาเอาไปฟ้องศาลแต่เขาไม่จัดอย่างนี้นะ <laughs> คงจะยาก ไม่รู้จะไปเล่นอะไรอุ้งอิงไอ้เรื่องนโยบาย ไม่รู้เขาวางแผนไว้หรือเปล่า ดีมากเลยงานนี้เขาจัดได้
ได้เงินไปแล้วแผนเลยช่างไม่สนใจละ
เหรอ
ไปแล้ว
ไม่เขาเอามาเพื่อให้เชือดลูกแท้ๆเลยเอาพ่อมา
ฟัง ไม่หรอกได้เงินไปแล้ว
เหรอ ไม่ใช่เลยเหรอผมนึกว่าเขาโอ้โหลึกล้ำ
ถามว่าแบ่งเท่าไหร่ดีกว่า
เหรอ มีแบ่งด้วย
มันต้อง <laughs> ค่าน้ำมันรถไม่ต้องเสีย ฮะใช่ไหม มันต้องมีค่าใช้จ่าย
มาพูดนโยบายเป๊ะเลยนะมีเขาถอดเอาออกมาแบบ
เขาสลับนิดหน่อยแหม
นิด
แต่งเติม
นั่นแหละตั้ง
ใส่ฟุตโนตบ้าง
10 กว่าข้อเกือบตรงเกือบหมดนั่นแหละ
นะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะ
ว่า
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามบรรยากาศนอกทำเนียบกันบ้างนะคะ วันนี้ทั้งคปท.
ทั้งสปปสทั้งกองทัพธรรมค่ะที่ไปชุมนุมที่
เป็นครั้งแรกเลยนะที่
ไม่
ทำเนียบ
มีรัฐบาลแล้ว
มีประโยชน์
ฮะ ไปที่ทำเนียบไม่ได้ใช่ไหม
ไปแบบราชปักษาไปว่ายน้ำในสระที่บ้านดีกว่า
อ๋อ เออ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 
คุณแยกไปเลยบ้านใครที่รวยอ่ะนะ
ค่ะค่ะ
บ้านริมนงริมน้ำริมนั่นริมนี่นะ ไปดูสระว่ายน้ำเขาแล้วลงไปเล่นน้ำเขา
<laughs>
อาบน้ำบนเล่นบนฟูกเขา
เออเอองั้นก็ต้องแบบ
มาที่นี่มาทำไมมีแต่กระสุนยาง
เตรียมถุงยังชีพเตรียมถุงยังชีพไปด้วยก็ดีเนาะเผื่อแบบเข้าไป
เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยน
ใช่ไหมใช่ไหม
ว่ายน้ำปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนน้ำสระสีฟ้าเป็นสีดำใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแชมพูสบู่ไปพร้อมนะ
แล้วพกขี้โคลนไม่ได้คนละถุง
ไม่ต้อง มันมากับตัวเราเสื้อผ้าชุดเราอยู่แล้วไง
อ๋อแหละนึกว่าเอาขี้โคลน
เพราะเราเดินทางมาไกลเราเดินทางมาไกล
เอาขี้โคลนไปด้วยไป
ไปล้างหน้าล้างตัวสระเนื้อสระผมเสร็จแล้วก็ไปนอนห้องแอร์
อืมอืมอืม
นะ ของตู้เย็นก็หยิบมากินได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
อื มอืม <chuckles> อ่ะ
แต่ละถ้ามันงั้นมันอยู่ต่อไปมันไปไม่ได้ถ้าคุณไปอยู่บ้านมันแทนเนี่ยมันไม่ที่อยู่
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นแบบค่อยๆค่อยๆยกระดับป่ะค่อยๆยกระดับการชุมนุมวันนี
ราชปักษาในดีสุด้แล้ว
ไปทักทายที่ทำเนียบก่อนอะไรอย่างนี้
เอ๊ะ แล้ว บุกรุกบ้านกับบุกรุกสถานที่ราชการเนี่ยอันไหนมันข้อหาหนักกว่ากัน
เหมือนกันไอ้ราชการหนักกว่าสิ
เพราะฉะนั้น <laughs> เปลี่ยนเจ้า
บ้านดีกว่า
ก่อนนั้นพวกทำเนียบโดนเยอะเลยคดี
บอกว่าเราเข้าไปดูความมั่งคั่งของเขา
เราไปเยี่ยมเยียนเจ้าของบ้านมีอยู่
แต่ เครื่องพงเพชรเนี่ยกำแพงกำเพิงไม่ต้องทุบนะว่าเงินมีข้างในอยู่เปล่า
<chuckles> เออหรือไปเปิดตู้เย็นเขาหรือเจอแบงค์ไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ห้องใต้ดินเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเขา
ค่ะค่ะ
ตู้เซฟอ่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลูทีนแอนซีแซนทีน สมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ มีส่วนผสมของน้ำมันปลา ช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา ลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ส่งผลให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น